เอ สวัสดีครับผม เมื่อกี้เป็นไงเอายิงเหตุการณ์บนเวทีเป็นไงเห็นเรายกสามนี่ก็ออกมาตั้งรับแล้ว
ครับเหนื่อยครับเจ็บ เจ็บขาด้วย
อืมเจ็บขาด้วย
ครับ
รูปเกมเป็นไงวันนี้โอเคไหม
ก็สุดไม่ดีหน่อยครับ
ก็ถอยเยอะไปนิดหน่อยหรือเปล่าวันนี้
เยอะเยอะเยอะมากครับ
เยอะมาก
ถอยเยอะมากครับ
เออถอยเยอะมากเลยวันนี้เพราะว่ามันอาจจะเข้าทางเราด้วยแหละ
ครับ
แล้วก็คู่ต่อสู้เป็นไงลูกจังหวะที่เขาตามมาเตะเยอะๆเนี่ยมันเข้าบ้างไหม
เข่า
ก็เข้าอยู่นะ
ครับ
ยกสามนี่ก็เตะกันเยอะอยู่แล้วเรามั่นใจลูกไหนวันนี้
มา ยกสี่ครับ
อะไรนะ
ฝีมือครับยกสี่ครับ
ยกสี่ฝีมือ
ครับ
ก็คือ ก็เห็นอยู่แหละมีจังหวะหนึ่งที่เขา เขาเตะมาแล้วก็เตะกลับ
ครับ
อ่าเตะขาเขาบนเราล่างเขาบนเราล่างประมาณนี้
ครับครับ
แล้ววงในนี้ถามเขาแล้วเขาบอกไม่ได้ปั้มกันเลย
ครับครับ
ถ้าจะไม่ได้เล่นวงในเลยจริงๆถ้าวงในเข้าไปเราคิดว่าจะพอไหวไหม
ครับ ไม่รู้เหมือนกันครับก็ไว้
ไม่รู้อะแต่เขาบอกว่าไม่ได้เข้าวงในก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขาก็เข้าไม่เขาเขาเข้าไม่ถึงเราเหมือนกันอะนะครับอุ้ยไฟนี้
ครับ
ถือว่ารับชัยชนะมาอัดฉีดเท่าไหร่วันนี้
สามหมื่นครับ
สามหมื่นบาท
ครับ
เราเป็นคนจังหวัดไหน
ศรีสะเกษครับ
คนศรีสะเกษนะครับเอาฝาก เอฟ ซี แฟนคลับหน่อยครับ
ก็ขอบคุณที่คอยเชียร์เป็นกำลังใจให้ผมครับขอบคุณพี่แชมป์ขอบคุณเพื่อนพี่ๆในค่ายที่ซ้อมให้ครับ
โอเคครับผมมากครับ นี่ครับ